สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาทำกระทงโชว์นะครับ เอาไว้ประดับห้างร้านต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมจะทำเป็นกระทงโฟมนะครับ เอาโฟมเป็นแผ่นนะ แล้วก็จะขึ้นกลีบเป็นกระดาษแบ้วนะครับ เอาวัสดุเหลือใช้มาแอปพลายดูนะครับ เป็นสไตล์ผมนะ อันนี้เคยทำสมัยละอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีกันนะครับผม อ้าวเรียบร้อยนะครับ ตาตองแมงได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแทนด้านบนนะครับ เอาแต้มสไตล์เอาเนาะแต้มที่ชอบเลยนะครับ ได้ประมาณนี้เนอะ อันนี้เป็นแผนนะครับเพื่อนๆตั้งแผนมาก่อน หลังจากได้แผนปุ๊บนะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกลีบกันนะครับ กลีบนี่จะใช้ลวดขาวนะครับเพื่อน นี่เป็นลวดขาวแบบนี้นะครับเพื่อน มันขึ้นสนิมดีนะครับ แล้วก็เวลาตีกระดาษมันจะงามแต่ถ้าลวดดำนี่มันจะไม่ค่อยงามนะ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับมีกาวฮ้อนเดินมาเด้อกาวฮ้อน แล้วก็แด้เย็บผ้านะครับ เนี่ยเอาแมวไว้มัดตอน ห่อต่อ อันนี้มันมีพิษมีถูกนะครับ อันนี้ผมเกิดคนเดียวนะ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปให้พายดูเนอะ เดี๋ยวผมจะทำกลีบใหญ่ด้านนอกก่อนนะครับ ผมจะเอาประมาณ 50 เซนนะครับ วัดเซนแล้วก็ดัดเลยเพื่อน หลังจากวัดเซนก็งอมาเลยครับ งอแหมไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาเท่ากันนะครับ แล้วก็มัดเลยนะครับ ประมาณสักเซนหนึ่งนะบัดนะมัดเลยครับ เอาได้นะครับมัดนะครับ เพื่อนๆมาเสกเอาแก้วฮ้อน ลอกไว้เลยครับ ฮ้อนลอกไว้เลย ประโยชน์เยอะเด้อแก้วฮ้อนนี่นะครับ แต่อันตรายเนอะจะไป ใกล้แต่นะครับ เด็กๆทำระวังด้วยนะครับระวังมันกระเด็นเข้าแต่เนอะเอาไกลๆนะครับ ถ้าดีใส่แว่นมาก็ได้นะครับ ลอกเสร็จนะครับ ปุ๊บจะได้ลักษณะนี้เนอะเมื่อไหร่ลักษณะนี้นะครับ ไอ ความโค้งของลวดเนี่ย มันจะมีความโค้งอยู่แล้วครับเราต้องไปยุ่งกับมันนะ มันจะพอดีเลยนะครับ แล้วก็มาตัดส่วนก้านตรงกลางนี้นะครับมาตัดของ ความยาวต่อกันเลยนะครับ แกะไว้ผมเอา1ไม้บรรทัดเนี่ยแล้วก็แหม15 เซน เพื่อนก็งอเข้ามานะครับ งอเข้ามาประมาณ1 เซน แบบนี้เนาะ งอแล้วกันเลย แต่ตรงท้ายนี่ก็งอ ประมาณ5 เซนนะครับ งอลงนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาด้านบนนี่นะแบบน้ำมันกับ ตรงเหลี่ยมของกลีบนะครับ ตรงปลายกลีบนี่นะมามัดไปเลยครับ ซุกไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนมัดได้ประมาณนี้นะ ล็อกไปเลยครับเอากาวหยอดล็อกไว้เลย นั่นก็ตรงแถนดอกบัวนี่นะครับ ก็ได้มามัดติดไว้เลยครับ แล้วก็เอากาวฮ้อนหยอด โอเค ปุ๊บเรียบร้อยเดินมาเดินนี่ได้กลีบหนึ่งแล้วนะครับ ลักษณะนี้เนอะ แล้วก็มาดัด เอาทรงตามต้องการนะครับ เพื่อนๆดัดได้ก็จะประมาณนี้นะจะได้ทรงประมาณนี้นะครับ เนาะ ปักประมาณนี้นะครับเอาตรงที่เรางอไว้นะครับปักลงในโฟมเลยนะครับ นี่โอ้สวยงาม อ้าวอันนี้ก็จะเป็นกลีบด้านบนนะครับ นี่ผมทำแล้วไว้ละด้านเหมือนกันเลยแล้วก็ย่อส่วนลงมาครับเอาแต่ที่หอพอใจนะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอากระดาษแบบติด เอากาวติดตามลวดนี่นะเพื่อนนะ แล้วก็เอากระดาษแบบติดเลยจะได้ประมาณนี้นะ ถือว่าจะได้นะครับกับงามเลยนะเพื่อนนะงามเลยล่ะ ปรับสลับกันไปอะเพื่อน เดี๋ยวลองปรับมาครับแล้วแต่ทรงเราจะกำหนดนะแล้วแต่ จะเอาแบนหรือว่าหู ขาวแก้วฮ้อนหย่อนครับมีปัญหานะครับ หลังจากเล็งเสร็จนะครับ ดูความเท่าเทียมอย่างเรียบร้อยนะครับเอาแกวร้อนล็อกวางตาม เดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะครับกีบมันเคลื่อนมันจะมางามเนาะ เพื่อนๆอันนี้ก็ จะเป็น ส่วนบนนะครับส่วนฐานด้านบนเนาะได้ลักษณะนี้นะครับ ใช้ได้งามใช้ได้ จากวัสดุ ที่แบบแปลงแล้วนะครับ โฟมลวดกระดาษแว่วนะครับก็สวยงามอยู่เนาะ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ด้านในนี่ผมอาจจะเอาประมาณนี้นะครับ แต่กลีบด้านนอกนี่เดี๋ยวเสริมตรงกลางอีกหนึ่งกลีบครับ เพราะว่ามันแห้งเกินไปเนาะ นี่กับแปลงสูตรเดิมมันเนอะแปลงเพิ่มมาเห็น10 อันครับ สีเอาตามใจชอบเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ กีบยาวประมาณเนี้ยเพื่อนๆ ก็ได้จะเสริมแทนด้านบนตรงกลางนี่นะ ขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอา นางนพมาศ ปล่อยโคมลอยด้านบนนี้นะครับ โอ้สวยงาม โคมลอยจำลอง หัวสี่เหลี่ยมนะ เพื่อนเดี๋ยวเสริมกลีบด้านบนแหม10กลีบนะครับ เพราะว่ามันบางเกินนะ มันบ่งามนะผมว่า ด้านบนนี่นะ ตัวสีเขียวนี่ผมจะเพิ่มระหว่างช่องว่างนะครับ ระหว่างช่องว่างสีแดงกับสีขาวไว้นะ จะได้ดูแน่นแหนมหน่อย เพิ่มมาอีก10กลีบ อ๋อ ตีเรียบร้อยนะครับ กลีบด้านบนนะครับ นี่ จะประมาณนี้นะมันนะ พอแล้วนะครับ กลีบนะครับ นี่จะประมาณนี้ อันนี้เสริมมาโฮมโคมลอยมาตัวเพื่อน สุดยอด สวยงาม นี่ <laughs> อ๋อ เพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับผม กระทงโชว์ หนานเบิร์ดนะครับ สวยงามครับเพื่อน ดูนางนพมาศครับ สมัยใหม่ว่ามานั่งกันนะ ไปยืนโฮมโคมลอยเนอะ ครับ เรียบร้อยนะครับ เด็กๆ ก็ลองเอาไปแอพพลายดูนะ มันมีผิดมีถูกนะครับ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ 99.99 นะ โบ้สอนไว้นะครับ ลองไปดูนะ ลองเอาไปประดิษฐ์แอพพลายเปลี่ยนแปลงอย่างดูนะครับ สวยงามนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ว้าว